รถออเดอร์ซื้อเขาตามใจพี่น้องนะครับผมเอามาสวัสดีครับ เสี่ยยะ บ้านท่ารูปหล่อใจดีคือว่าจังสั่นเนาะนี่คือจังซี่รถคันนี้เป็นรถออเดอร์ของเซลล์นะครับเซลล์เอ็นคีเหล่านะครับผมคือว่าลูกค้าเพิ่นขอมาว่าอยากได้ HRV นะครับผมเสี่ยยะก็ไปหาให้สรรหาให้และเบิ่งแง่งทั่วประเทศไทยเลย ปรากฏว่าก็เจอแต่ HRV ตัวท็อปที่มันมีซันรูฟเลย แต่ลูกค้าเขา request พิเศษกว่านั้น คือเขาบ่เอาซันรูฟเขาสิเอาแค่ตัวท็อปแต่บ่ซันรูฟนั่นเป็นโจทย์ยากอีกที่นี่ก็แล่นหารถทั่วประเทศไทย ไปตกอยู่อุดรนะครับรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวเป็นผู้หญิงนะครับ HRV คันนี้เลย เข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง เข้ามาปุ๊บเป็นรถมีเจ้าของแล้วเด้อเพราะว่าเป็นรถออเดอร์เพิ่นนะครับส่งมอบลูกค้ามื้อนี้ล่ะมื้อนี้มื้ออื่นนี่ล่ะนะครับผมนะมาเบิ่งรถครับซื้อรถแบบบ่เคยเห็นรถมาก่อนเป็นรถพรีออเดอร์พร้อมนะครับมันสีงามปานใดสีสวยบอพี่น้อง FC ที่รับชมอยู่นี่ว่าสวยบอรถที่เสี่ยยะหามาเอาใจพี่น้อง FC อ้าวมาเบิ่งครับ HRV ปี 2000 2000 อย่างบูลืมนะครับผมนาลอลอมาพร้อมกับไปทางไหนล่ะมือกล้อง มาฟังพี่ก่อน โอ้ยคนไปทางหนึ่งมือกล้องไปทางหนึ่งอ้าวมาพร้อมกับแม็กใบพัดลมควันดำนะครับยางมิชลินนะครับแม็กสวยยางสวยนะครับคืองามๆเลยคันนี้ด้านในได้เบาะหนัง ได้หุ้มพรมนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะเพราะว่ารถเพิ่งมานะครับผมได้เกียร์ออโต้คอนโซลสวยงามนะครับผมสวยงามเลยตะคงตะเข็บเดินได้ดูดีนะครับเบาะไม่มีล้มไม่มีช้ำนะครับรถผู้หญิงใช้ปี 2016 นะครับ 2016 พี่น้องเอาเบิ้ง นี่ ท้ายเดิมโอ้โหด้านหลังกว้างขวาง นะครับด้านหลังกว้างขวาง พี่ท้ายเดิมสวยงาม รถรับประกันเลย ป้ายทะเบียนอุดรธานีรถรับประกันเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมดูดิท้ายเดิมหมด บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรมีครบ นี่ นี่บล็อกแม่แรง นี่ยางอะไร รถรับประกันเลย ยางอะไรยังไม่เคยลงดินนะครับสบายใจได้การันตีให้นะครับโคตรสวย โคตรเดิมเลย HRV คันนี้ ซื้อว่าเดิมจังไหนรถบ้านรถมีเหลี่ยมพร้อม ป้ายแดงมือเดียวนะครับ ไปซื้อเพิ่นมานี่ จากอุดรนี่ แทบจะไปกราบกรานเพิ่นพุ่นเด้เบาะปรับไฟฟ้า ไปกราบกรานเพิ่นขายให้โอ้ย กว่าเพิ่นสิยอมขายให้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กุญแจเป็นรีโมทสองดอกพร้อม บ่แม่นไอ้ธรรมดาได้สองดอก กุญแจรีโมทสองดอก แอร์ฉ่ำๆแอร์เย็นฉ่ำๆ เป็นระบบแอร์ออโต้ หน้าจอกล้องถอย พร้อม เลขไมล์ครับ 113,000 โล เดี๋ยวกุญแจใส่ เดี๋ยวก่อนมันเสีย 113,000 โล HRV นี่ดีนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวใส่กุญแจเป็น พี่น้องเบิ้งบางพี่ แต่ก่อนเสี่ยยะก็ใส่ CRV นะครับ ขายไปแล้ว ปี 13 ระบบ cruise control นะครับ เวลาเราขี่ไปนะครับผมอธิบายระบบ cruise เนี่ยให้ฟัง เวลาเราขี่ไปสมมติว่าเราขี่แล้วเลขไมล์เราเนี่ยไปจิ้มที่ 80 เรากดระบบ cruise จะล็อกปุ๊บ ล็อกที่ความเร็ว 80 เรายกคันเร่งออก ยกออกเลยนะครับ มันก็จะวิ่งอัตโนมัติไป นี่คือระบบ cruise control วิ่งไปนะครับ ถ้าเราเบรกปุ๊บความเร็วอัตราความเร็วก็จะลดลง พอเราปล่อยเบรกปุ๊บความเร็วจะกลับไปที่ 80 เริ่มจาก0ถึง 80 อัตโนมัติ นี่คือระบบ cruise control คือทำให้เราอ่ะประหยัดแรงขาไม่ต้องออกแรงเมื่อย แต่หูตาต้องไวนะครับ มอเตอร์ไซค์หมาแมวแล่นตัดหน้าปุ๊บเบรกบ่ทันได้พี่น้องเด้หูตาต้องไวต้องค่อยๆ แตะเบรกนะครับผมนี่ แล้วยังไม่พอพวงมาลัยนะครับผมตรงนี้มี paddle shift นะครับ paddle shift คืออะไร คือการที่เราสามารถ manual เกียร์อัตโนมัติด้วยของเราเอง ก็คือจะเป็นเกียร์ 1เกียร์2เกียร์3ปรับระบบเป็นเกียร์ manual นะครับผมได้ที่มือนะครับผมนี่คือ paddle shift นะครับ อธิบายให้พอเข้าใจอ่ะพอเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปต่อห้องเครื่องโอ้ยภายในงามๆเมื่อยังหลอกเสี่ยยะนั่งตากแอร์เรียนซื่อๆก็เลยหาเรื่องเบ้าสู้พี่น้อง FC ฟัง เอาแห้งเลยมือนี้เอาแห้งเอามาเบิงโอ้ยห้องเครื่องเบิงหัวน็อตเพิ่นเดิมหมดเบรก ABS เครื่องยังใสเครื่องยังสวย เจ้าของเดิมดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดพี่น้อง FC สบายใจได้อ้าวพร้อมส่งมอบนะครับผมผู้ใดอยากได้แบบพี่ค้างงวด7,000เด้อปี 16 พร้อมส่งมอบไปคุณลูกค้าแล้วเสี่ยยะลืมซื้อนะครับพี่น้องเป็นลูกค้าของเซลเอ็นคีเหล่านะครับผมอ้าว FC เสี่ยยะอยากได้สบายใจได้นะครับบ่มีรถกะหาให้ตลอดนะครับพี่น้องขอแต่ว่าพี่น้องไว้ใจ อยากได้รถนำเสี่ยยะนะครับ แล้วไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเก็บเงินจองมัดจำไม่มีการเก็บเงินทุกกรณีนะครับรถต้องถึงหน้าบ้านลูกค้าก่อนถ้าสิดาวน์จังว่ากันค่อยจ่ายหน้าบ้าน ไม่มีการโอนมัดจำออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับอ้าว FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังจะให้นอกจาก ฝากความรักความเมตตานะครับให้พี่น้อง FC เอ็นดูบักหลาหน่อยๆผู้นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง FC มื้อนี้ไปก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ